Dny. Thajština.
วัน ภาษาไทย
Pondělí.
วันจันทร์
Úterý.
วันอังคาร
Středa.
วันพุธ
Čtvrtek.
วันพฤหัสบดี
Pátek.
วันศุกร์
Sobota.
วันเสาร์
Neděle.
วันอาทิตย์
Dnes.
วันนี้
Včera.
เมื่อวาน
Zítra.
พรุ่งนี้
Nezapomeňte odebírat náš kanál.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา